เศรษฐกิจโลกนะครับสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดวิกฤตครั้งรุนแรงที่สุดนะครับในรอบ สิบ ปี เรื่องนี้เป็นยังไงผมเล่าให้ฟังนะครับ เจมี่ไดมอนด์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ jpmorgan Chase นะครับได้ออกมาเตือนว่า ภาวะของโลกนะครับเศรษฐกิจนั้นไม่น่าไว้วางใจเท่าไหร่นะครับอาจจะเกิดวิกฤตครั้งรุนแรงได้ในรอบ สิบ ปี สาเหตุที่ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ jpmorgan นะครับมองว่าอาจจะเกิดวิกฤตขึ้นนะครับก็เนื่องมาจากว่าตอนนี้นั้นสงครามที่ยังดำเนินอยู่นะครับก็ยังมีก็คือว่ารัสเซียกับยูเครนนะครับและตอนนี้โลกมาเจอความเสี่ยงใหม่นะครับก็คือสงครามระหว่าง อิสราเอลกับฮามาสนะครับในภูมิภาคตะวันออกกลาง ซึ่งส่วนนี้นะครับสงครามนั้นจะนำมาสู่เรื่องของการปรับขึ้นของราคาพลังงานนะครับตอนนี้ราคาน้ำมันโลกก็ค่อยๆปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับจนจะมาสูงกว่าระดับ เก้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลนะครับและมีการคาดการณ์ว่าอาจจะสูงถึงระดับ หนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลได้นะครับซึ่ง ราคาน้ำมันที่สูงขึ้นนะครับก็จะไปส่งผลต่อเรื่องของเงินเฟ้อนะครับซึ่งเงินเฟ้อนั้นก็จะไป ส่งผลต่อเรื่องของดอกเบี้ยนะครับซึ่งเป็นไปได้ว่าในเรื่องของการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินของสหรัฐในครั้งต่อไปนะครับก็อาจจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ผลสำรวจล่าสุดของการ พยากรณ์นะครับว่าการปรับขึ้นดอกเบี้ยจะเกิดขึ้นหรือไม่นะครับหรือว่า dot plot นั้น ระบุนะครับว่ามีความเห็นจากเจ้าหน้าที่เฟดนะครับถึง สิบสอง คนจาก สิบเก้า คนนะครับที่มองว่าเป็นไปได้ว่าเฟดอาจจะปรับขึ้นดอกเบี้ยอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็มีหนึ่งคนที่มองว่าดอกเบี้ยของสหรัฐนั้นสูงถึงระดับ หกเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยที่สูงนะครับก็จะไปส่งผลกระทบต่อทั้งต้นทุนการเงินนะครับแล้วก็สภาพคล่องในตลาดการเงินด้วยนะครับแล้วก็ประชาชนก็ต้องรับภาระในการที่จะจ่ายดอกเบี้ยเพิ่มนะครับ นอกจากนั้นนะครับในเรื่องของสงครามที่จะเกิดขึ้นนะครับก็จะส่งผลต่อเรื่องของความตึงเครียดต่างๆด้วยนะครับที่จะส่งผลต่อระบบเศรษฐกิจของโลกอย่างแน่นอน นี่ก็คือเหตุผลที่ เจ พี Diamond นะครับมองว่าเศรษฐกิจโลกนั้นนะครับอาจจะเข้าสู่ภาวะวิกฤตได้นะครับอย่างไรก็ตามเราก็ต้องเตรียมรองรับนะครับว่าถ้าเกิดหากเกิด